มังกรมัสลี
เอ้ย
ไม่แพงค่ะ
อันนี้ใส่ถ่านกี่ก้อนนะครับ
เข้าก่อนนะ
เรือเราอยู่นี่ลำนี้
อันไหน
สีส้มๆนี่
ได้ได้อันนี้ใช่ไหม นี่ไง สองคนที่จะแอบของแกงกันปะ
อันนั้น
แล้วมันไม่
เฮ้ยฝนตกแล้วฮะ เราต้องขึ้นเรือ กลับขึ้นไปแล้ว และพายุกำลังจะมา พายุภูเก็ตมาอีกแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ต เย้แล้วก็
วันนี้นะเราหนีนิลามาเที่ยวพ่อแบงค์
ครับผม
หนีนิลามาอีกแล้ว แล้วก็มากับแก๊งเพื่อนๆพี่ๆเหมือนเดิม
ครับผมตอนนี้นั่งเครื่องมาจากที่กรุงเทพตั้งแต่ตอนเช้าๆแล้ว
ใช่
แล้วก็นั่งรถมาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็มาถึงนะฮะที่พักของเรา
ชื่อว่า The Shore ค่ะ
เออเดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักที่นี่โอเคไหมน่ารักไหมสวยแค่ไหนนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูพาไปดูกันครับ
We're floating, just carried by levity. Sensing a feeling of love through every wing. Delighted to fly on and
นี่ก็เรียกว่าถึงบริเวณโรงแรมเราแล้ว
ใช่
ชอบไหมชอบไหม
ชอบก็คือสบายแล้วก็แบบมีสระว่ายน้ำในตัวอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องแบบไปเก้อไปเขินให้คนอื่นเห็นรอยแตกลายของขาเรา
คือจะบอกว่าเรามาที่ภูเก็ตเนี่ยครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว
ใช่
ครั้งนี้มาที่หาดกะตะนะฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ the shore at katathani นะครับ
เออเดี๋ยวเราไปดูห้องเรากันเอาไปพ่อแบงค์นำเสนอหน่อยจ้า
เราไปดู ไปฮะเข้ามาในห้องก็จะเจอกับเตียงนอนเตียงนอนเนี่ยหันหน้าออกไปทะเลเลยใช่ไหม ข้างนอกก็จะเป็นวิวแบบทะเลแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยแบบนี้นี่
ว้าว
และความเจ๋งกว่านั้นคือสระว่ายน้ำเป็น infinity pool ด้วย
Infinity Pool คืออะไร
สระว่ายน้ำที่ไม่มีขอบ
เอ
เหมือนกลืนไปกับทะเลเลย
อ อ๋อ
อ่ะมาทำกิจกรรมที่สระว่ายน้ำกัน
เอ้ยเดี๋ยวคนเห็น
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
อ๋อ แต่ห้องเราอ่ะมันจะมีต้นไม้บังไงนิดนึง
ห้องนี้ชื่อห้องว่า Sea View Romance นะครับ ก็คือเหมาะสำหรับคนที่มาเป็นแบบแฟนกันนะ
เออ
ซึ่งเหมาะกับเราพอดี เพราะว่าตรงนี้มีมุมให้อุ้งอิงกันด้วย นี่แม่ลองไปนั่งแม่ลองไปนั่ง มีที่ให้นั่งแบบโอ้โห แล้วคุณดูวิว ไม่รู้จะมองความสวยของผู้หญิงคนนี้ หรือว่าจะมองความสวยของทะเลดี
ค่อนข้างเลือกยากเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดเอาธรรมชาติก็ทะเลนะคะ แต่ว่าถ้าเอาอะไรที่มันไม่เป็นธรรมชาติก็มองไอค่ะ มองไอค่ะ มองไอค่ะ
อ่าทำไมไม่เป็นธรรมชาติล่ะ
ข้างหน้าเลยค่ะ
เธอเป็นธรรมชาติ
อ๋อ ธรรมชาติสร้างมา
อ้าวทำมาทั้งชาติแล้วเนี่ย โอเค นี่คือวิว โอ้โห แล้วจะบอกว่าตรงนี้ตรงนี้ present มาก ตรงนี้นะฮะ จะมีสระว่ายน้ำส่วนกลางอยู่อันหนึ่ง ซึ่งสระว่ายน้ำอันเนี้ยเขาจะดูดน้ำทะเลขึ้นมาเว้ย แล้วก็เอาน้ำทะเลขึ้นมาให้เราว่ายสำหรับคนที่แบบอยากเล่นทะเลอะแต่ไม่อยากเท้าโดนทราย
แต่ ใช่
ยังเจ๋ง เดี๋ยวเราไปดูภาพ insert สวยๆ จากภรรยาผมเองครับ ไป
Every wing, Delighted to fly on and look what future.
อยู่ที่ร้านอาหารชื่อร้านว่ามุกมณีหรือว่าแถวเนี้ยคนก็ชอบสั่งสั่งจากข้างนอกแล้วก็ไปกินข้างในอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องกินของในร้านก็ได้คือเราสามารถซื้อข้างนอกแล้วให้ในร้านทำได้มีเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
สั่งอะไรบ้าง
หอยหอยอยากกินหอย
จะกินหอยเหมือนกันเลย มีหอยอะไรบ้าง
หอย
มังกรมาสลี
เอ้ย อันนี้ใส่ถ่านกี่ก้อนนะครับ
เข้าก่อนนะ เอง เอง
ตีน
มีหอยชักเท้า
ชักตีนนี่โลเท่าไหร่คะ
อันนี้โลเท่าไหร่นี่โลสองร้อย
ชักตีนโล
เดี๋ยวหนูเอาแบบเป็นๆให้หนูอยู่ในตู้
อ๋อมีเป็นๆด้วย
บริการของให้นะคะ
กับ
ร้านนี้ก็บริการของดีนะ ได้รับสารมาจากลูกพี่ลูกพี่อยากกินกั้งไหนขอดูไส้กั้งหน่อยแบบ
เยอะด้วยค่ะ
โอ้
ดูถือให้เพื่อนดูได้ป่ะ
ได้ นี่หนึ่งกิโลเยอะเอาเลยค่ะ
ไปไหนเนี่ย
ไปให้เพื่อนดู
ออกจากร้านเขาไปเลยเหรอ
อุ้ยยังดิ้นโอ้เป็นอย่างนี้อยู่เราน้อยเหมือนกันนะ
เราไม่ได้
เอาไหมอันนี้เอาไหม
ผมไม่ได้สั่งผมผมไม่ได้สั่ง
โอเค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 คือเหนื่อยมากนะเดินเข้าเดินออกแต่ว่ามันสนุกดีอ่ะ
อันนี้ห้าร้อยอันนี้สองร้อยเป็นเจ็ดร้อย
แถมให้หน่อยสิ อุ้ยเขาใจดีนี่ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านนาซีฟู้ดค่ะ
นี่
ซีฟู้ดนะ
น้องนาซีฟู้ดนะ
นาซีฟู้ดนะ
มาเที่ยวภูเก็ตก็มากินอาหารทะเลที่ร้านนี้ได้ใช่ไหม
ถูกมาก
หอยชักตีนนะ
กับหอยชักตีนโลหนึ่ง
อ่า
ชักเท้าหรือชักตีน
จากเขามันก็สุภาพนิดนึง
อ๋อ
กั้งโลเท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
กั้งโลห้าร้อยเหรอ
จากปกติกิโลละหนึ่งพันนะคะ ตอนนี้เหลือห้าร้อย
โอ้ยมาเที่ยวภูเก็ตกันเถอะเนาะ
ใช่ครับ
ถึงสิ้นเดือนเท่านั้นนะ
อ๋อมีโปรถึงสิ้นเดือนด้วยเหรอ
ให้เองบอกว่าดูจากคลิป
อ่า
IceBankDiary มา มาที่ร้านพี่นาเดี๋ยวให้โลละห้าร้อยก็คือเขาบอกว่าถ้าทำเนี่ยโลละร้อยใช่ สมมติว่าเราซื้อของอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยกิโลไม่รู้แหละ มันก็บวกเป็นร้อยหนึ่งแต่ว่าเราว่าซื้อข้างนอกเราได้เห็นของมากกว่าไงว่าของสดอะไรอย่างเงี้ย
ยังดิ้นๆอยู่เลย
เออแต่เราไม่ได้ชี้อะไรเลยนะ
อ๋อ
พี่เขาเป็นคนทำ
ใช้วิธีการชี้คือทำไง
นี่
นี่คนหรือโดเรมอน นิ้วไปไหน
เออนี่แหละก็ไปดูกัน มีหลายอย่าง
เออมีอีกหลายอย่างเลย
Once again, what we have lost, each other, yeah, then we will see. If you come and fly with me, if you come and fly with me.
ว้าวตัวใหญ่มาก
ด้านในก็มีนะ
นี่คือนายสมชายเมื่อกี้เหรอ
กินลงป่ะ
กินลงป่ะ
อะไรนะ
เอาจริงๆกินลงป่ะ
กินดิไม่ปล่อยไว้ทำไมอ่ะเขาเดทแล้วก็ต้องกินดิเออ
หอยหอยหอย
หอยลายหอยลาย
หอยชักตีน
เฮ้ย
อย่างแรง
ไหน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 หวานจริงหรือเปล่า
ไหนพี่จีชิมหน่อยฮะ
เฮ้ยเราสั่งเยอะไปป่ะร้อนอ่ะ
ไม่เป็นไร
ร้อนจริงพี่จิเจนพี่มั่นใจว่าเจนทำได้
จะทำได้ปกติเจนกินคนเดียวกิโลนึง ปกติเจนกินหอยหวานคนเดียวกิโลนึง
ว้าย Good morning ฮะ นี่คือการกินอยู่หรูแบบราชา ของกินและโต๊ะอาหารดูเหมือนแบบอยู่ในร้านอาหารแบบหรูๆเลย จะบอกว่าที่นี่นะครับเขาสามารถสั่งอาหารมากินที่ห้องได้ด้วย มีเมนูให้เลือกเยอะมาก มีขนมจีน มีอาหารเช้าแบบฝรั่ง มีอะไรเยอะมาก คุณสามารถเลือกแล้วก็ให้เขามาเสิร์ฟที่ห้อง ถึงที่เตียงก็ได้นะ แต่ว่าถ้าไม่เขินก็ที่เตียงเลย มีขนมจีนน้ำยาปูด้วย นี่ แล้วตรงนี้เป็นห่อหมกอ่ะ การจะได้กินห่อหมกตอนเช้าคืออะไร
ห่อหมกห่อหมกห่อหมก แบบเหมือนบางคนเนี่ยเขาแบบอยากกินชอบอะไรที่มันแบบแซ่บเผ็ดๆตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเรากินได้อะไร
เออ คือจะบอกคนดูก่อนว่าเนี้ยเป็นเป็นเช้าวันที่สองแล้ว คนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมห้องมันถึงเหมือนแปลกๆไป คือเราย้ายมาอีกห้องหนึ่งเพราะด้วยความที่เราอยากอยู่รวมๆกัน จากที่เมื่อวานเราดูว่าผมเปิดไอ้ห้องที่เราอยู่เมื่อคืนไปแล้วใช่ป่ะ ห้องเนี้ยมันจะใหญ่กว่ามีสองชั้น ชั้นบนเนี่ยจะมีอีกหนึ่งห้องนอน ชั้นล่างมีหนึ่งห้องนอน แล้วก็มีห้องนั่งเล่น มีสระว่ายน้ำแต่ข้อเสียห้องนี้ก็คือจะมองไม่เห็นทะเล เห็นเฉพาะชั้นสองอย่างเดียว ก็ต้องเลือกเอา ซึ่งวันนี้เราคิดว่าเราอยากจะกลับไปอยู่ห้องเดิม เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อที่เกาะราชา ไปดูว่าทะเลที่ภูเก็ตจะสวยแค่ไหนนะครับ
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดภูเก็ตนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรืออ่าวฉลอง
ครับผม
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะล่องเรือถ่ายรูปแล้วก็จะไปกันที่เกาะราชานะครับเดี๋ยวเราจะไปเอ่อเล่นน้ำกัน
อ่า อ่า
ไป
snorkeling กันนะครับแล้วก็วันนี้ที่สำคัญคือ
ฉลองอ้วก อ้วกได้ที่ไหนบ้างครับพี่
เออ
ผมจะอ้วกครับ
ยังไม่ได้ลงเลย
อ๋อโอเค
แล้วก็เรือของเราจะอยู่ลำนู้นครับผม
ตรงไหนฮะ
อ่าเป็น power catamaran สองชั้นลำนู้นเลยครับ
อ๋อ มีมีชั้นอะไรบ้างครับพี่
มีชั้นบนกับชั้นล่างครับ
มีชั้นอะไรบ้างครับ
ชั้นในกับชั้นนอก
เอ้ยมีชั้นอะไรบ้างครับ
ไม่ได้เตรียมมาไม่ได้เตรียมมาไม่ได้เตรียมมาไม่ได้เตรียมฉันเอง
ชั้นเอง
ฉันเองใช่
กับเธอไงเหรอ
ทำงานกันได้ยังไงมึงลืมพิธีกรทุกคู่มึงเหรอเดี๋ยวพี่พ่อมาคืนนี้นะ
เออ ใครคิดถึงพี่ห่อนะ
รอเลย
เออ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือข้ามไปเกาะกัน
ไปไปดูกันว่าเกาะมันจะสวยไหมเพราะว่าไม่เคยมาเหมือนกัน
เรือเราลำไหนเนี่ย นี่ไง นี่ไงพี่พี่ซันนี่นี่นี่เรือเราอยู่นี่
ไหน
นี่ลำนี้
อันไหน
สีส้มๆนี่
ได้ได้อันนี้ใช่ไหม นี่ไง ลงไงอ่ะ ของเราเหรอเนี้ย ได้ปะ
ไม่ใช่ไม่ได้
ไปทีละคนเหรอ
ไปไปทีละคนไงแล้วเดี๋ยวเขากลับมารับ
ได้ได้ใครไปก่อนไปเลย
ไม่ใช่ลำนี้
อ๋อ
ลำนี้ครับผม
นี่
เรือเรือฟอร์จูน่านะครับ
เรือชื่ออะไรนะฮะ
ก็เราไม่ลงเองเนี่ย
เรือชื่อฟอร์จูน่าครับ
ฟอร์จูน่าใช่ไหม
โอลี่แมรี่ป่ะ
เรือเป็นทรงอะไรนะ
ทาวเวอร์กาตมา
เรือเป็นทรงอะไรนะพูดภาษาอังกฤษหน่อย
อุ้ยรอบเดียวไง
ท่านนะครับ สวัสดีครับผมชื่อสไปร์นะครับสไปร์วันนี้จะเป็น
ไปพี่ก่อน
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
ไกด์เป็นช่างภาพแล้วก็เป็นผู้ให้ข้อมูลให้ความรู้และให้ความสนุกสนานแก่ทุกท่านด้วยวันนี้นะครับตลอดทั้งทริปเลย แล้วไม่ทราบว่าทานอะไรกันมาหรือยัง
มีไหมคะ
มีแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็น snack ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยทานดินเนอร์กับ sunset กัน
ได้
แล้วก็หวังว่าวันนี้จะมี sunset นะครับ
มี sunset หรือ raining ก็ไม่รู้
แต่คิดว่าน่าจะเป็น sunset ครับผม เพราะว่าจากที่เช็คพยากรณ์มาคือจะไม่มีฝนครับผม
ค่ะ
โอเค
นอกจากเขาจะลงมานะ
โอเค
เมื่อกี้พี่เขาบอกให้ทาน snack เลยนะ
ไม่ใช่ snack
อ๋อแล้วไปครับ
snack พอเรือจอดปุ๊บท่านใดที่อยากจะพาย surf นะครับก็เชิญได้เลย ท่านใดอยากจะ snorkeling นะครับเดี๋ยวเราก็ไป snorkeling กันนะครับครับผม
นี่ โอ้ข้างบนดูอลังการกว่า และนี่คือกัปตันของเรา ชื่อของเขาคือ
ฮุกฮุกฮุก
เฮ้ยเอาง่ายๆงั้นเลยเหรอ
ใช่เล่นอะไรอ่ะ
ได้ค่ะ
ครับ ได้ครับผม
อ้าวทุกคนไปใส่ชูชัยด้วย
ชูชีพแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสไปร์ขอนิดนึงเป็นกฎของทางเจ้าท่า เดี๋ยวก่อนที่จะออกเรือเนี่ยรบกวนใส่เสื้อชูชีพให้แป๊บ
โอเค
Time goes by so fast. There is nothing like, like, like feeling young and free.
เล่นน้ำเล่นน้ำ
ถึงแล้วนะฮะเกาะราชาใหญ่
เขียวมาก
น้ำใสน้ำเขียวมาก เดี๋ยวไปเล่นน้ำดำดูว่าที่นี่มีปลาไหมนะจ๊ะ นี่ตอนนี้ บรรยากาศเริ่มมืดครึ้มมาแล้วนะ
ตอนนี้ประมาณบ่ายสามนะเดี๋ยวให้พ่อแบงค์ไปทัวร์ลงดูปลาใต้น้ำหน่อยว่าปังพ่อๆกับกระบี่ไหมวะ
ไม่รู้อะแต่ตอนเนี้ย ดูทางนี้ ว้าว โอ้ my god ครึ้มมาเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ลงเลยเดี๋ยวให้พ่อแบงค์ลงเพราะว่าเดี๋ยวรอดู sunset อยากถ่ายรูปกับ sunset
เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าข้างล่างมันโอเคไหมนะ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวพี่พาว่ายน้ำไปเนาะ อยู่ตรงอยู่ตรงนู้นเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับบริเวณบริเวณตรงนี้ครับผมจะเป็นแนวปะการังและก็ปลาครับผม
โอเค ฝนตกแล้วฮะ เราต้องขึ้นเรือ กลับขึ้นไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้ ฝนตกและพายุกำลังจะมา พายุภูเก็ตมาอีกแล้วโอ้ย ฝนตก เราไปไหนกัน ติดฝนอยู่กลางทะเล ฝนตกจ้า ดู อาฮะ
ฝนตกอีกแล้ว
เอาฉันมาทำอะไรที่นี่
ฝนตกฝนตกไม่ได้ไม่ได้ตายแล้วลืมปักตะไคร้โทษทีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราปักให้
เฮ้ย ลืมปักหรือปักไปเมื่อกี้
ลืมจริงลืมจริง
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวไปดูที่ต่อไปว่าระหว่างหลังฝนตกไปไหนกันต่อ เขาบอกว่าที่เนี่ยมันแบบว่าใสที่สุดแล้ว
ไปดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
<laughs> ใสที่สุดแล้วแล้วก็
น้ำแน่
โอ้โหขอโทษ
อ้าวเนี่ยกดดันแล้วเนี่ย
มันก็ตื้นนิดหน่อยอ่ะหิวด้วยอ่ะ
เออแต่ฝั่งนี้จะน้ำจะเขียวอ่ะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่มีที่พักด้วยของเกาะราชาเนาะตกลงน้ำใสปะ
น้ำใสกว่าหน้าฉันเยอะเฮ้ยไม่ใช่ดิเอาใหม่นะ
ๆที่ปล่อยไว้สองคนจะแอบหอมแก้มกันปะเนี่ย
เฮ้ย
สองคนที่จะแอบหอมแก้มกันปะ
อันนั้น
บ้าแล้วมันไม่
เฮ้ย อันนั้นมันอีกช่องหนึ่ง
ถ้าเกิดสมมติดูหวานๆแล้วเดี๋ยวอีกช่องนึงตกเย็นฮะท้องร้องบนเรือมีข้าวกินด้วยนะมีซีฟู้ดแต่นี่คือส่วนน้อยนะ
ตักไปกินคนเดียวเลย
ตักมากินคนเดียวก่อน ดีมาก
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
อาหารก็สดดีแล้วก็ขอตัวไปทานก่อนนะฮะ
โอเคฮะ
It's the year that we will see. If you come and fly with me. If you come and fly with me. If you come and
และแล้ว อี พี นี้ก็จบแล้วนะฮะ เราก็จะลากันไปด้วยบรรยากาศพระอาทิตย์ตก ที่แหลมพรหมเทพครับ
สวยว่ะ
อ่าสวยไหม
สวยสวยสวย
อยากมากันสองคนเลยนะ แล้วแบบข้างล่างมีห้องนอนนี่ไปเลย อี พี นี้นะครับ ขอบคุณ The Shore at Katathani นะฮะ โรงแรมที่พวกเราพักแล้วก็ที่สำคัญเรือลำนี้ครับผมจาก Andaman Passion นะครับ ที่เอาเรือคาตามารันที่ลำใหญ่แล้วก็สวิตดีสุดๆ แบบนี้มาให้พวกเราทั้งทีมเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้ายังอยู่กันที่ภูเก็ตครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเกาะอื่นๆกันบ้าง และเดี๋ยวพาไปเที่ยวในตัวเมืองภูเก็ตด้วย ยังไง อี พี นี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะสำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ เวลาเดิมสองทุ่มวันพฤหัสครับ ไปละ บ๊ายบาย
There is nothing like feeling young and free. Gonna leave it all behind, all behind. Time goes by so fast. Time goes by so fast.